สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ Yearky Channel ค่ะ ฉันจะมาเป็นสาวแซ่บในยุคไดโนเสาร์นะคะทุกคนโอเคปะเราไปดูกันเลยนะว่าเราจะชีวิตรอดในนี้ได้ไงโธ่เสียดายไม่มีผู้ชายมาอยู่ด้วยเลยอะเสียดายจริงๆอ่ะเนาะทุกคนเนาะปะเราไปเก็บของสร้างปราสาทสุดหรูของเรากันเลยดีกว่าไปกันเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเก็บทรัพยากรในธรรมชาติกันก่อนเนาะโอ้ก็เดี๋ยวครับค้อนเนาะค้อนแล้วก็ขวานมาขุดต้นไม้เพราะว่าเดี๋ยวเราโอ้แสงสว่างจ้าเหลือเกินโอ้ my god แล้วเราก็จะไปแบบทำบ้านในพื้นที่แบบสวยๆหรูๆเก๋ๆเนาะแล้วเราก็จะเอาแบบไดโนเสาร์มาเลี้ยงเออเขาเรียกว่าอะไรนะจะเอาแบบมาขี่เป็นแบบรถสปอร์ตแทนเพราะว่าเหมือนเราหลงยุคอะเนาะโอ้ยฉันรู้สึกร้อนเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆโอ๊ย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 เดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจได้ใจเย็นเดี๋ยวก่อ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 นเดี๋ยวไปไกลๆฉันเดี๋ยวนี้โอ้ยวิ่งตามมาวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้ยมามานี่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 ขเมียนขเมียนมาสู้กับตัวนี้โอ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 ้
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะตีฉันเย้โอ้โหไม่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 ขอโทษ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 เถอะขอโทษขอโทษขอโทษอืมก็นึกว่าจะไม่ตีโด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 ช่วยหน่อยเออว้าตายเฮ้ยเหมือนอุ๋งอุ๋งเลยอ่ะเหมือนอุ๋งอุ๋งเลยเออหาของสร้างบ้านก่อนนะทุกคนเออเสียเวลาจริงๆเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอคราฟของก่อนเนาะอีอีต่อยต้นไม้เออต่อยต่อยต้องใช้ไฟเบอร์แล้วก็เขาเรียกว่านะใช้ไม้เนาะในการทำขวานหรือว่า pickaxe นะคะไอ้ทำทำที่ขุดก่อนเนาะเพราะว่าเรายังไม่สามารถโอ้ยถ้าชีวิตจริงนี่ต่อยไม่ได้นะเนี่ยเจ็บมาไหนดูซิมีอะไรให้ craft บ้างอ๋อเดี๋ยวขออัพเพิ่มของก่อนเนาะเออโอเคมาไหนดูซิมีอะไรให้ค่ะอ่าครับที่ขุดได้อ่ะขออันนึงนะเออขออันนึงเนาะขออันนึงมาไหนดูซิไหนดูซิอ้ายได้แล้วได้แล้วมาเอามาให้ฉันใช้หน่อยเดียวมานี่เออถือไปเลยถือเก๋ๆเนาะเรียกใครไม่มีใครให้เรียกเออถือสวยๆเซ็กซี่อู้ดูสิหน้าอกดุมๆเอวขอดๆเออขุดหินก่อนเลยอันดับแรกต้องใช้หินเนาะใช้หินเยอะหน่อยแล้วก็เออไปตัดเดี๋ยวไปตัดไม้เนาะเพราะว่าเราจะได้สร้างบ้านและหาทำเลดีๆกันก่อนเลยนะคะทุกคนไปกันเลยทุกคนเหมือนจะเจอ raptor ค่ะแล้วแล้วจะไปทางไหนได้ฮัลโหลโอ้ยไปตรงเสาตรงนู้นดีกว่าเอออุ้ยตั้งทำเลใกล้แม่น้ำก็ดีนะถ้าไม่มีแบบจระคงจระเข้เนาะมาคาบคอเออโอเคเราเห็นทำเลดีๆแล้วนะคะทุกคนใต้ต้นไม้ต้นนั้น หรือจะตรงนี้ดี เอ๊ะ ตรงนี้ก็ดีนะ โอ้ย มีนก นกเจอเจอเอ้ย ตรงนี้ก็ดีว่ะ เอ้ย ตรงนี้ดีไหม เออ แบบออกมาก็แบบ เขาเรียกว่านะ ไปขุดป่าด้านหลัง เออ ก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านตรงนี้กันเลยเนาะ โอเค เออ ตรงนี้ก็แอบปังอะเนาะ เออ ตั้ง มันของจะไม่พอทุกคน <laughs> เดี๋ยวไป ขุดไม้ขุดอะไรต่อเนาะ เพราะว่าเหมือนแบบของไม่พอในการทำบ้าน เออ อะไรแบบนี้ โอเค เดี๋ยวขอไปขุดไม้ก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยเลยเนาะว่าเราจะเอาชีวิตรอดในนี้ได้หรือเปล่า ในแทงเลยฉันหมั่นไส้ ฉันหิวข้าวไหมฉันกินเดี๋ยวนี้ มานี่ มานี่ แทงเวลใส่หัว อืม ขอเนื้อหน่อยนะจ๊ะ ขุดนี่ อี ได้หนังด้วย นี่ ฟาด ฟาด ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเธอก็สปอนออกมาใหม่ได้เนาะ อุ้ย เนื้อเยอะว่ะ เออ เลิศ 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 เก๋ เบาๆ อ่ะ ขุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ลกเนาะ เป็นตอ โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนนะคะ สักครู่หนึ่ง อ๋อ ให้อยู่ดีๆ ฝนก็ตก พวกเธอ ฟ้าจะไม่ผ่าหัวฉันใช่ไหมเนี่ย หัวยิ่งรานอยู่ เออ เมื่อกี้เหมือนแบบว่าเรา เราจะมาทำชุดนะเนาะ เดี๋ยวเราขอเก็บหนังเนาะ สักแป๊บ แล้วเราก็จะมาทำเสื้อผ้าใส่ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเราจะแบบ จะหนาวเกินไปเนาะ ดูสิ โชว์โน้ตไปหมดแล้วอะ ดูสิ จะเป็นหวัดเอาเนาะ บ้านก็ไม่ไม่มีหลังคา เราจะไปหลบไหนก็ไม่ได้ หลบใต้ต้นไม้ก็ไม่ดีเนาะ อ้าย ของหาย ตายแล้ว กำลังเก็บ โอ้ย เออ ใส่เสื้อแค่นี้ก่อนกันละกัน โอเค ฉันเพิ่งคลาบมาสักครู่เมื่อกี้ เออ อุ๊ย เราก็จะได้แบบใส่หมวกใส่เสื้อผ้าเก๋ๆ เออ หรือจะใส่แบบแค่นี้แล้วโชว์แต่กางเกงใน เออ หรือมันก็เก๋ดีเหมือนกันเนาะ เซ็กซี่ดี โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านต่อกันเลยเนาะ ไปกันดูกันเลย ไปกันดูกันเลยว่าซ่าน ไปดูกันเลยค่ะ โอเค ฉันจะมาครอบบ้านกันก่อนเนาะ เออ หูย เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว พวกเธอดูสิ ไปเอาประตูมาติด แต่ก็ต้องสร้างสูงอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าฝนแบบ เขาเรียกกันนะ ฝนก็ตกแล้วแบบหลังคาบ้านเท่าเนี้ย เออ บ้านมีแค่เนี้ยเอง เอาไงดีล่ะ ติดประตู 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 ติดไงอะ ติดไม่ได้หรอ โอ้โห ประตูด้านบน ลงมา ลงมา เออ ติดประตู เฮ้ย ในที่สุดเราก็ได้บ้านอยู่แล้ว อ่ะ จุดไฟ จุดไฟ ไฟ ไฟ แป๊บ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ทำอาหารได้ไหมอะ ฉันขอจุดไฟ เอา อ่ะ จุดไป ทำอาหารให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ฉันหิวข้าวท้องร้องจอกๆไปหมดแล้วอะ เออ เราจะทำหลังคาบ้าน เอ้ย เราขอทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำฐานบ้านให้มันสูงกว่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แบบทำให้มันสูงๆ เราจะได้ใส่หลังคาเนาะ โอเค เดี๋ยวไป หาของสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่าสัตว์กัน โอเค สักครู่มาสองรอบแล้วเนาะ โอเค ไปกันเลยค่ะ พวกเธอ เมื่อกี้ฉันจะออกไปด้านนอกอยู่ดีๆก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ดูสิ ดูสิ อยู่ดีๆก็มาตีฉัน ฉันทำอะไรผิด โอ้ย โอ้ย เออ นั่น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  โอ้ย สามสิบสี่ แหม อยู่ดีเธอก็มาตีฉัน เธอจะสู้กับฉันใช่ไหม มานี่ ฉันไม่สามารถสู้สัตว์ใหญ่ได้ ฉันตีแกก็ได้ นี่ มานี่แกเก่งหรอ นี่ฟาด เออ ฟาด เออ แกเก่งฉันไม่แย่งกับฉันอีหนีไปเลย เป็นไงล่ะ ขอเนื้อแล้วกันแหม ไม่กล้าแย่งกับฉันนี่ตีให้ตายเลย เอามานี่ เออ ดูเหมือนว่าเราจะเจอสัตว์แล้วนะคะทุกคน จะแทงมันได้ไหมกลัวตายจังเลยอ่ะโอ้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนขวิดตาย ตอนนี้ในหมุนไอในในหมู่บ้านว่าสั้นในน้ำนะคะทุกคนเราก็เจอกับปาปิเรนย่า นี่อุ้ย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 แทงได้ไหมซัมซาปาปิเรนย่ามันไม่สนใจ แทงเออฉันจะเอาเนื้อแกไปกิน ดีมากนี่ช่วงนี้ยิ่งค่ะเออปาปิเรนย่ามาปาปิเรนย่ามาเออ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 หมาแก นี่แทงแทงแทงเอออู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หายไปไหนมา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  รอมารอมารอมาอยู่ไหนอีกไหน หายไปไหน ทำไมทำไมซ่าจังเลย ลักลอบเหรอเราโอ้ โอ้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  ทำไมอะทำไมมันตายตลอดเลยอะ ปลาปลากลับบ้าน เอาไปปลาไปย่างกินเออตกกลางคืนแล้วเราก็มารอบกองไฟอย่างเงี้ยเป็นแบบชนเผ่าซูลู ก็พอตกกลางคืนแล้วเนาะสิ่งที่สำคัญก็ต้องมีที่นอนอะครับที่นอนมานอนเลย อืมมันจะนอนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะสร้างหลังคาเพิ่ม เอาไว้แบบ ปิดหลังคาไว้ตอนช่วงฝนตกนะคะเอ้ยอัพอะไรดีนะ แต่ที่สำคัญก็อันนี้แหละเนาะเอาไว้แบกของ อาหารก็จำเป็นเลือดก็จำเป็นเดี๋ยวอาอัพเลือดเลยแล้วกันอัพเลือดก่อนอ่ามีอะไรให้อัพอีกไหม โอ้มีหนังกระติกว่ะเออเลิศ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 มีหนังกระติก มีหม้อเอ๊ะ อะไรอะใบเรือเหรอเอ้ยออกเรือได้ว่ะแต่ก็เอาของ basic basic ก่อนเนาะก็อ่ะ เอานี้แล้วกันคบเพลิงแล้วก็อ่ะหนังกระติกอุ้ยมันอัพได้อีกเว้ยเข็มทิศเหรอเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปปูที่นอนนอนกันเลย มาในที่นอนอยู่ไหนนะ นี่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 นอนตรงไหนดีอุ้ยนอนตรงประตูไม่ได้มันเป็นทางผีผ่านเอาตรงนี้แล้วกันเนาะเออนอนตั้งที่นอนตึ๊บอ่า ไหนขอ sleeping scene ได้ไหมนอนได้ไหมอ่ะ มันนอนได้เปล่า อ๋อมันเป็น safe อ๋อเป็น safe เออเลิศเลิศเลิศขอนอนก่อนนะทุกคนอ๋อ เสียงโกรนเออโกรนดังมาก อ๋อ เช้าแล้วได้เวลาตื่นไปทำมาหากินเรา โอเค นะออกบ้านเอานกโดโด้ทำไมมานอนตรงเนี้ยเฮ้ย ไข่ เอกเอาเก็บมา ตื่นเช้าแล้วก็ต้องทำมาหากินต่อเจาะหิน เอาไปทำของ เดี๋ยวล่าสัตว์นิดๆหน่อยๆเนาะโอเค ตอนนี้นะคะ ไออาร์ ไออาร์พสั้นไอ <laughs> ขี้ใส่เลยไอครับ ที่ทุบหัวมาแล้วนะคะทุกคนเราจะลองไปทุบสัตว์แถวนี้กันดูเนาะว่ามันจะสลบไหมว่าจะสลบหรือจะตายทุบตัวนี้ดีไหม ถ้าฉันทุบฉันจะไม่โดนควิดใช่ไหมขอทุบหน่อยนี่แน่โอ้โหโอ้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  มันไล่ มันไล่ช่วยด้วย ลงน้ำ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 ไม่ไล่ใช่ไหม โอ้ไม่ไล่กับอย่ากับผีสิอ้าวขอโทษ ฉันขอโทษ โอ้โห ของก็หนักๆ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอาฮ่าฮ่าปาปิเรนยากาตี โอ้ my god ฉันจะไปเอาของฉันคืนมา แกมานี่อีปาปิเรนยาแกอยู่ไหน มานี่ มานี่ มาสิแน่จริงมา ทำไมไม่มา พอฉันว่ายน้ำแล้วแกจะมาใช่ไหม มานี่ มาแล้วนี้แทงแทงจ้วงหนึ่งทีมา ได้ลากขึ้นบกมานี่ วันนี้กินนอนตรงนี้เลย นอนนี่ เดี๋ยวรอก่อนอีกยี่สิบเก้านาทีใช่ไหม มาอีกตัวหนึ่งแกอยู่ไหน มาฉันจะตีฉันหมั่นไส้ มานี่ มาให้ฉันตีเดี๋ยวนี้ แกอยู่ไหนมาว่ายน้ำล่อว่ายน้ำล่อ เออ แกอยู่ไหนมาให้ฉันตีเดี๋ยวนี้ โอ้โหกูโอ้โห เอาของ เอาของ ขึ้น ขึ้น ของหนักชิบหาย หนักตัวเอง ไม่ ฉันหนักตัวตัวเอง โอ้ my god ทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ย อะไรหนักๆ อ่ะ ไม้ทิ้ง ไม้หาได้เรื่อยๆ ทิ้งไป อะไรอีก อะไรอีก อ่ะ ทิ้งแต่ไม้แล้วกัน ว่ายขึ้นได้ไหม เออ ได้แล้ว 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 <sighs> นึกว่าจะตายซะอีกทุกคน เออ มานี่ เราจะไปจัดการซากปลาปิรันย่าตัวนั้นต่อ มานี่ เมื่อกี้ซากกับใคร แกมานี่สิ มานี่ เมื่อกี้ซากกับใครจ้า มานี่สิอ่า เธอจะมาขี้แถวบ้านฉันไม่ได้นะ เออ แต่ก็ดีนะ เอาไปเป็นปุ๋ย มานี่เมื่อกี้แกซ่าใช่ไหม ฉันจะเอาแกไปทำปลาปิรันย่าปิ้ง มานี่ เก่ง อย่าเก่งให้มาก อย่าเก่งให้มาก อย่าเก่งกับเจให้มากไปนี่ สุ่มไฟไปเลย เอ้ย สุ่มไฟ สุ่มไฟ เออ ทุบต่อ มันไส้นี่ <laughs> มันไส้ มันไส้ โอเคค่ะทุกคนก็เท่านี้แหละเนาะ เพราะว่าไอยังหาของยังทำอะไรได้ไม่เยอะนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็ใช้เวลานานหน่อยเนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับการเล่น ARK ครั้งแรกของไอนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใน อี พี หน้านะคะ ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าก็เล่นมาทั้งวันแล้วก็เหนื่อยอยู่นะ การหาของหาอะไร เพราะว่าจริงๆนะไอตายหลายรอบมากเพราะไดโนเสาร์มันไล่ตี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน เป็นไงหน้าเจสวยไหมจ๊ะ อืม